ฮัลโหลฮัลเลจุงกะนะคะ ก็เจอกันอีกแล้ว วันนี้มาป่าเดิมนะคะที่ที่เราไปที่เรามาเก็บเห็ดดำนะคะ มิกะมันเขี้ยวจากคลิปที่แล้ว <laughs> บอกว่าเธอปะไปป่ามิวเลิกงานมาบ่ายสามก็มาหุงข้าวแล้วก็กินทอดเนื้อวัวนะคะ ที่ที่แรกที่แรกกับเพื่อนอะนั่นแหละ กินข้าวเสร็จรีบมาเลยสี่โมงครึ่งนู้ไม่ได้ต้นนะสี่โมงครึ่งนะคะเขา
Ilman silmälasin paremmin.
ไอการลูกเกมเมเนนชินาปิตาเกาตาไปแล้วไปค่ะไปหาเก็บก่อน นี่ไงอุ้ยยัง เขาบอกว่ามันเขี้ยว เมื่อวานก่อน ไม่อยากกลับ มองด้านหลังมองแล้วมองอีกไม่อยากกลับ บอกว่าอยากเก็บเห็ด วันนี้พามาอีก <laughs> มีกะบอกว่าไม่มีไม่เอากรรไกรมาด้วยนะคะ ตอนแรกเอามีดมาลืม ลืมลืมไว้ ตัดเลย แบตมีแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ปวดท้องนะคะ ท้องครุกครักครุกครักเลย ท้องร้องครุกครักครุกครักเลย ปวดท้องแล้วเหมือนท้องจะเสียนะคะ มิวเรียกมิกะนะคะ มามาเก็บเห็ด <laughs> เมื่อวานเมื่อวานมันเคี่ยวเห็ดไม่อยากกลับบ้าน
Ei se olekaan mikään tota,
มิกะดูนี้เป็นกลมเลยพึบพึบนี่โอ้โห เหมือนดอกไม้เลย ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะ ถ่ายเฉพาะตอนที่เจอแบบเยอะๆนะ เพราะว่ากลัวแบตหมด กลัวแบตหมด มิกะมิกะบอกว่า เก็บเห็ดไปกลิ่นเหมือนเหม็นเหม็นน้ำเยี่ยวอ่ะ หมายว่าสงสัยกลิ่นน้ำเยี่ยวหมาหรือเปล่า พอ ดมไปดมมาเฮ้ยเธอนี่มันกลิ่น เสื้อฉัน <laughs> เปียกหลายวันแล้ว ดู เจอเห็ดเหลืองนะคะ เจอเห็ดเหลือง โอ้โห เอา นึกว่าไม่มี ยังจะเจออีกนะเนี่ย ดู ปีนี้นะเห็ดเหลืองน่าจะมีเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดูปีหน้า ปีหน้าจะมา มาดู เพื่อนๆค่ะมิวเจอเฟด เฟดเห็ดดำนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือกินไม่ได้นะ นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือเฟดนะคะ ถ้าเป็นเห็ดดำอ่ะ มันจะบานใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเห็ดเนี้ย เนี่ยอันนี้ก็คือกินไม่ได้ คล้ายๆกันนะคะ เห็นไหมเนี่ย คล้ายๆกันขึ้นเยอะเลยเนี่ย ดูดีๆนะ ถ้าไปเก็บเห็ดดำนะคะ นู่น คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดดำ ถ้าเห็ดดำเนี่ย มันจะบาน มันจะบานเนี่ย เห็นไหมบาน คล้ายๆกันนะ มาเด้อ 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 <laughs> มาเด้อ เก็บเห็ด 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 มิกาบอกว่าถ้าไม่ได้ คนละถังไม่กลับนะคะ มิวแข่งกันเก็บ <laughs> สองคน ใครจะเต็มก่อนคือดูนะ ใครจะเต็มก่อน มาดูกัน กุกาตุเลเต้านะเอ็นซี เอ๊มินาซานอกุกาตุเลเต้านะเอ็นซี <laughs> มิกะบอกว่าเธอนั่นแหละเต็มก่อน เก็บกองกันก่อนแล้วค่อยมาตัดขา เสีย เดี๋ยวขอเก็บด้วยมือก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาตัดขานะคะ พรุ่งนี้เข้างานบ่าย ดูนี่ มันอยู่ตามไม้อ่ะ มันก็จะเก็บแค่ดอกใหญ่ๆแหละ เดินไปฝั่งหนึ่งมาแล้วนะคะไม่มี ก็เลยเดินกลับมาฝั่งนี้คืน ดูมิกาเก็บใหญ่เลย <laughs> มิวเซว่าเต็มแล้วมั้ง
Puoli.
ฮะ
Puoli.
เออบอกว่าได้ครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อนๆมันยังไม่ได้เต็ม ไหนเลยอ่ะ แหม จะไปตัดขาอีก บอกว่า เธอฉันไม่แย่งเธอแล้วนะบอกว่าเก็บเลยฉันเก็บไม่ไหวแล้ว ดูอันนี้ ตัวเตก ดูนะ ปุ๊บอืม ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาตัดขาอีก คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะคนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ <laughs> ปริญญาไม่มี แต่ไม่มีนะคะ แต่ไม่มีนะคะ โอ้โห จะไปตัดขาอีกเอากรรไกรตัด ขึ้นขึ้นแบบเป็นอันนี้เลย รากโคตรยาว ดู ดูนี่ เดี๋ยวไปแอบดูมิกะนะว่าได้เยอะขนาดไหน ไปจ้ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็ค่อยมาตัดขา ค่อยมาตัดขา เริ่มหนาวแล้ว นี่ มิวก็จะมาตัดขาอีกนะคะเพื่อนๆ ตัดขาด้วยกรรไกรนะคะ ตอนนี้เราก็เกือบเต็มถังแล้ว นี่ เกือบเต็มแล้ว มิกะเกือบเต็มแล้วอ่ะ
Ei ole. Puoli.
<laughs> ถ่ายวิดีโอ ลืมกด ตั้งกล้องพูดคนเดียวอย่างอย่างอันนี้อย่างดีเลย โอ้โห ตัดเกือบหมดแล้ว ดูไปเอ้า ลืมกดถ่ายคลิป ลืมกดถ่าย มีกะเกือบเต็มแล้วมั้ง นี่ เต็มครุกลับบ้านนะคะ เห็ดเอ้ยเห็ดเหลืองนะคะ ดู เห็ดเหลือง ไม่ว่าป่านี้เห็ดเหลืองมีเยอะเหมือนกันนะ ปีหน้าต้องมาแล้ว ปีหน้าต้องมาแล้ว เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองนี่ เห็ดเหลือง เนี่ยไว้ เห็นไหม เออไม่คิดว่าจะเจอนะเห็ดเหลืองอะ เจอเฉยเลย นี่ มิกะก็เจอนะ เห็ดเหลือง นู่น เห็ดเหลือง อันนี้เน่าแล้วไม่เอา เปียก ไปจ้ะ จะชวน จะชวนมิกะกลับแล้วนะคะ เย็นแล้วจะหกโมงแล้ว เหนื่อยแล้ว เดินทั่วป่าเลย เมื่อย ดีพรุ่งนี้เข้ากะบ่ายไม่งั้นตายเลยกู <laughs> เหนื่อยเลยถ้าเข้าเข้ากะเช้าพรุ่งนี้ เจอเหากวาง วานสระผมแล้ว วันนี้สงสัยจะได้สระผมอีก เฮ้ย เหนื่อยกับการสระผม อยู่บ้านเราเข้า เข้าอะไรนะ ซาลอนจบอยู่นี่ ต้องสระเอง เพื่อนๆดูมิกะนะคะนู่นนู่น ตัวละ เออมิกะเกือบเต็มแล้ว มิกะเกือบเต็มแล้วอ่ะ ดูมิว ยังไม่เต็มเลย
Sama.
ที่ไหนเนี่ยมา มิกะชอบเก็บเห็ด สนุกไหม
สนุก
<laughs> ตัวละกี่ เจอเห็ดเหลืองเจอเห็ดเหลือง มิกะบอกว่าเธอนี่ เห็ดเหลือง ไปเก็บ นี่นะคะ ได้ป่าเห็ดเหลืองใหม่แล้วนะคะ ปีหน้าเจอกัน ปีหน้าเจอกันนะคะ ดู โอ้โห สวยงาม สวยงาม ดู นี่ นี่ สวย เอ้า ตดแตก ตดแตก โอ้ย Sinä näinkö tuolla ylhäällä?
Missä?
Mm.
En minä ole vielä sinne kattonut.
No.
Ah, tossa toi.
Joo.
En ole vielä nähnyt sitä. Sinä voit poimia.
เยอะเกินจนไม่อยากกลับบ้านเลย ดูนะคะ
Mene irti koko ajan.
นี่ มิกะไม่อยากกลับบ้าน ชวนกลับ
Kohta on täynnä, niin voi lähteä.
โอ้โห
Minä olen vaan kävellyt tässä ojassa, minä en yhtä mennyt ylös vielä.
ดู เต็มเลย
Sinä etit kantarelli vai haluaa?
ฮะ
Sinä haluaa kantarelli vai?
อืมไม่ใช่ ตัวนึงชวนไม่กะกลับไม่กลับ โอ้โยมเลย กลับแล้วนะคะเพื่อนๆมิวบอกว่าเธอมันมืดแล้ว แล้วก็กลัวอะไรเงี้ย นี่นะคะมิวจะไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเก็บกลุ่มนี้แล้วก็จะไปแล้ว ยิ่งเดินยิ่งเจอ เก็บแถวๆรถนั่นนี่ ได้คนละถังกับมิกะก็ โอเคแล้ว <laughs> จะไปแช่ฟิต แช่ฟิตไว้ อืม นี่นะคะ